ถ้าหากคุณกำลังมองหาร้านสุ่ม Robux และไอดีไก่ เราขอแนะนำ Smokebux สุ่มไก่ตันกล่องละ 15 บาท สุ่ม Robux กล่องละ 30 บาท และจำหน่ายไก่ตันพร้อมเล่นราคาถูก แถมเพจยังรับกด gamepass และกดผลถาวรอีกด้วย เชิญมาตามกันได้ที่เพจ Smokebux หรือ www.smokebux.net สวัสดีครับอุนเธอผมบีโกด AKA บอมบีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคือโคโค่บอยนะ วันนี้ก็จะมา รีวิวแล้วก็สุ่ม Ulquiorra นะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวดีหรือเปล่า ก็ไม่ได้ดู tier list เลย ก็ สุ่มเลยแล้วกันนะสุ่มเลยแล้วกัน
โอ้ยเฮ้ยน้ำยาน้ำยาน้ำ
โอ้ยใช่ลืมน้ำยาไม่เป็นไร กดไปดอกแรกไม่เป็นไรหรอก พี่เกือบลืมไปเลยขอบคุณลูกพี่โตนะครับ ที่ให้รหัสมาเปิด
เออ ดู เขียวแล้วกดลุงซะ
เขียว ไหนลุงอะลุงอันไหนวะ
ลุงก็ซื้อสิ
ซื้อเลยเหรอ
ช็อปอะ เออจะไปเลย
ไหนวะซื้ออยู่ไหน
ช็อป
โคตรโคตรรวยเลย
สีเหลืองอะเออ
โคตรอันตรายร้ายแรง การันตี หุย หุยบัฟคู่กันทับกันได้ใจ 0.5 เท่านั้น 0.56 ปืบปืบปืบ เอ้ยมาไวปะเนี่ย นี่โลที่สองมาติที่สองนี่ อุ้ยได้บูมานมา ไปยับยับ อุ้ยได้ Ulquiorra กันยับยับเลย มีคนได้ secret ลูลุ่นด้วย มาตีที่สาม อุ้ย ขอก่อนการันตีได้ไหมเนี่ย แล้วเปิดที่20,000นะ22,000ประมาณนั้น ตอนนี้19,000แล้ว ยับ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 ถ้ามาแล้วบวกด้วยนะเผื่อพลาดเผื่อพลาดบูมาตัวที่สองแล้ว
ได้แล้ว
ใจ โหบูมา4.5ตึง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  ตีตี
โอ้แท่งรัวๆเลย
เฮ้ย นี่บูมามาบูมามาตัวนี้ ที่เห็นอู้เป็นไงที่เห็นที่โอ้โหสองตัว
โอ้โห
โอเค
โอ้สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วครับสูญเสียเท่าไหร่แล้วครับ
สูญเสียไปบัน10,000ครับ16,000นี่จำไม่ได้แล้วกี่มาติกดรวยอย่างเดียว เอ้ย ไม่มาเลยเออ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เปลี่ยนบัญชีครับอย่าบัญชี
โอ้โหบูมามายับยับบูมา5%อ่ะ 4.5%อ่ะ คุณไม่มาก็ไม่รู้ยังไงละจี ฮึบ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  ฮึบฮึบ กระเป๋าเต็ม
โอ้เต็มต้องรีบ
รีบๆแล้ว
เออคนที่ดาวกันเนี่ย
ขายทิ้งมาคนเดียวปุ๊บ sell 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 sell
ยังไงครับบอมบียังไงฮะ
จริงยังไงฮอปยังไงฮอปมาฮอปมาฮอป
มาฮอปมาฮอป
มาฮอปมาฮอป
ยังไงฮะจังหวะนี้
หุย หุยโคตรอันตรายเลยว่ะหุย โอคาโคอิน วัยรุ่นโดนัท จี้ โคตรเยอะโคตรอันตราย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยซื้อกันนั้นด้วยก็ได้ กระเป๋าอะ
ซื้อกระเป๋าเลยเหรอ
ไม่ต้องก็ได้เออสุ่มก่อนสุ่มก่อนค่อยสุ่มก่อน
โอเคไปเลย ฮึบ เขาได้ชายนี่กันรัวๆเลย
มาบ้างแล้วเหรือ
เฮ้ยเราไม่มาบ้างเหรอ
เออ
ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
เย้ต้องมาละจังหวะเนี้ย
เออ
เฮ้ยใส่น้ำยาขนาดนี้มันลอกการันตีนี่แปลกๆนะ
โอ้แย่
นี่ได้แปลกๆนะ
ร้องไห้
จริง
การันตีเท่าไหร่16,000อ่ะ
ใช่16,000อันนี้ คือมาแล้วมันต้องออกก่อนอ่ะจริงๆนะ จริงๆโอ้โห
ออกในมาบูม่าไง
บูมา3 ตัว
เออ บูบ้านบูบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเกลือจังเลย โคตรเกลือโคตรอันตราย
มันอยู่ที่คนเปิดหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเกินปุยมุ้ย
ไปแล้ว6,000ว่ะไอ้เหี้ย
จริง ปืบปืบ กลิ่นมันเริ่มแปลกๆละ
โอ้โอ้ไปแล้ว6,000 ว่ะ
0.5 นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลข2มาเมื่อไหร่เลข2มาเมื่อไหร่เราไปเลย3 2ปุ๊บ
มาแล้วยังไง
เดี๋ยวชื่อขึ้นตรงนี้เลยขึ้นตรงนี้เลย มาดูนะโคโค่ไม่ก็ โคโค่ไม่ก็ชายนี่คิโอล่าไม่ก็ลูลุสเอ้ยไม่ออกเลย
ไอ้บัว
แปลกๆละ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเน่าวะเนี่ย
แย่แล้วมือมันเน่ามากเลย
เน่าในอ่ะบอกเลยตอนเนี้ย
มึงเน่าสัตว์อ่ะ
โอ้มึงโดนที่กับผู้มากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
บูมามาแบบจับ
โอ้เออ
มาเป็นล้านเลยเว้ย เฮ้ย
กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็ม
หมดไป เยอะอยู่นะเนี่ย
โอ้
พ่อหนุ่มหน้ามนต์คนน่ารัก
จริง โคตรอันตรายเลยว่ะจริงนะ
<laughs>
แย่แล้วบูมาเป็นล้านเลยเพื่อนไม่ได้ของแค่นี้บูมาก็ไม่มี
ไอ้เหี้ยหมดไปแล้วหมดไปแล้ว 7,000
จริงโคตรอันตราย บูมา
หมดไปแล้ว 7,000นะหมดไปแล้ว 7,000นะ
โคตร โคตรเกลือโคตรอันตราย
จริงเกลือจัดๆเค็มปี
เก็บบี้บี้เลยเหี้ย มาต่อไอ้เหี้ยไปแล้ว
ฮึบ เปีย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  ไอ้เชี่ยอุคิร่าอยู่ไหนนะอุคิร่ามีอยู่จริงหรือเปล่า
โอ้ย
มันไม่เรียกกู
ไม่กริบเลยคนอื่นได้ชายนี่เต็มไปหมดเนี่ยได้ชายนี่อีกแล้ว
ตัวอะไรชานี่วะ
เฮ้ย
ด่า
อุคิร่า ไอ้เชี่ย ว่าได้มาแล้ววะอาจจะได้มาแล้วนะออกไม่ได้นี่วะ
ได้ไม่ได้
เฮียโคตรอันตรายเลยวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โหเปิดมาตั้งนาน ไม่ออกทีเออ
ไอ้เชี่ยการันตีนี่ฮานะ
อ้าว
ไอ้เชี่ย
อ้าว
8,000แล้วนะบอม8,000
นี่ตอนนี้คือแบบไตพังแล้วอ่ะจริงๆ แม่งโบมามาเป็นตับเลย
เอาเกลือแม่เลยเกลือ
เออ แย่แล้วบอมเบ๋
มันอาจจะออกชายนี่ Ulquiorra เลยไงใช่ไหม ไปลู
ไม่มีอยู่จริงเหรอ
การันตีเลยเหรอไอ้เชี่ยเหนื่อยนะ
เฮียนี่หมดประมาณเปิดไป6 นาทีแล้วตอนเนี้ย ไอ้เฮีย โคตรหื่ยเลยว่ะ
กู เวจิตา โอ้บอม
ฮึบหลอกว่าซื้อ
เออ
Robux
แย่แย่แย่
ปุ๊บ
โอ้โหตัวแรกเลย
อุ้ยบูมามาตัวแรกเลยไอ้เหี้ย
นี่ไงเราซื้อ Robux ราคาถูกเหรอเอาบูมาไปก่อน ลองหลอกซื้อ
ราคาแพงเลยบอมราคาแพงเลยราคาแพง
ฮึบฮึบปุ๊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 บปั๊บปั๊บไปแล้วกระเป๋าเต็มไอ้เหี้ยไม่
เข้าไป
ขายพูม่าสิเพื่อนเสียเวลา
รู้ทัน ไม่เป็นไรขายนี่ไปก่อน
ไอ้เหี้ยได้เวจิต้าชายนี่ เอามาทำไมอ่ะ
เออ ยิงโคตรอันตรายเลยว่ะ เราไม่โคตรอันตรายเลยว่ะเพื่อน ค่าโคอินเป็นล้าน
แย่เพื่อนรหัสตู้
เกลือจริงๆเกลือจริงๆมึงได้
ไอ้เหี้ยมันเกลือ ทำไมมันเกลือขนาดนี้อ่ะ
พวกมึงได้ mythic กันเยอะแล้วไง
ทำไมมือคนมันเน่าได้ขนาดนี้เลยครับผม
อุ้ยมันไม่เกี่ยวคนหรอกจริง
ไอ้เหี้ยเขาเรียกผมว่าบลูมาไอ้เหี้ย
ๆเออเขาเรียกผมว่าบลูมัน หายไป
ไปแล้วไป ผมไปซื้อกระบอกก่อนนะผมไปซื้อกระบอกก่อนนะ
ต้องมาละ เออต้องหลอกซื้อเมื่อกี้มันจับได้แล้วเราต้องแบบ ปล่อยมันไปก่อนปล่อยให้มันไหลไปก่อนปล่อยให้มันไหล เดี๋ยวรอชื่อตรงนี้ขึ้นเลยปุ๊บ ฮึบหลอกก็เติมแล้วตอนนี้ ค่าละ1,600เจ้าของเกมต้องให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช้นี่นิสโกะไปแทนแล้วกัน
ผู้ชายนี่เนซึโกะไอ้เหี้ยเนซึโกะชายนี่เอ้ย
แย่
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
พูม่าเพิ่ม damage โอ้
โอ้โห
เชื่อหมดแล้วไอ้เชื่อหมดแล้วไอ้สัส
ปึ๊บ
หมื่นกว่าแล้ว
ขอก่อนการันตีได้ไหมขอก่อนการันตี16,000ได้ไหมอ่ะ
หมื่นพันแล้วนะหมื่นพันแล้วนะ
โคตรเวอร์ไปแล้วจริง
12,000แล้วไอ้เหี้ย12,000แล้ว แย่แล้วบอมบี
กลิ่นแม่งตุมาก เอ้ยตอนเนี้ย
มันอะไรจะเกลือแบบเรียบยากันเลย
เฮ้ยมันจะเกลือแบบมีน้ำยาบัฟ2
12,000 แล้วเอา 12,000แล้ว
อันไม่ได้นะ เฮ้ย
เฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยเกินไปเปล่า
เออเกินไปเปล่า
ผมเกินปุ้ยอ่ะ
หรือว่าตองโชคดีเกินไปวะครั้งเก่าอ่ะ
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โห
มันเลยปรับ rate แล้วไงไม่ปรับ
เชื่อแม่
rate ละ
เอาเลยส่วนตัวเขาด้วยแค้นขนาดนั้นเลย
เออ จริงแบบ
โอ้เค็มปี้ปี้เลยเค็มปี้ปี้เลย
เข็มปีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่หลวงไม่ออกให้จริงเหรอ
ถ้าเกิดออกสองถ้ามันออกสองตัวพร้อมกันนี่ต่อยเลยนะ บาย Robux ฮึบไป จึ๊บขึ้นมากากบาทออกอย่างรวดเร็ว ไอ้เหี้ยแล้วมันค้างไง
cancel บอม cancel ไอ้บอม cancel
cancel ไม่ได้ได้แล้วหุย ดูดิดูบนซ้ายดิโอ้โหชายนี่ ตึม
ไม่ได้กันง่ายขนาดนั้นเลยวะ
โอ้ได้เนซึโกะชายนี่
เฮ้ยเราก็ใช้นี่เหมือนกันนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเนซึโกะชายนี่ไอ้สัส
นี่ไง Ulquiorra ไม่ได้นะเอาริสโกะไปก่อนแล้วกัน
อุนเทอร์ครับอุนเทอร์นับ
อุนเตอร์นับ
อุนเทอร์นับ
โคตรอันตรายเลยว่ะ
อันตรายร้ายแรงไอ้เหี้ยออกการันตีจริงเหรอ
จริง ไอ้เหี้ย
จริง ไม่โกหกเลยเหลืออีก 3,000 ในการันตีแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันโคตรอันตรายเลยว่ะ ไอ้เหี้ยถ้าการันตีขอใช้นี่ได้ไหมอ่ะ จริงนะแต่ถ้ามึงให้คิดว่าสองตัวพร้อมกันกูต่อยอ่ะเหี้ย
มึง มึงไอ้เหี้ยนี่โคตรมีไอ้เหี้ยนี่โคตรเกลือเลยไอ้สัตว์
เน่าไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปชิตาใช้นี่ไปแทน
โอ้ยกีตาร์ชายนี่ไอ้เหี้ยเอามาทำไมวะ
ใช่ไหมโลการันตีแล้วได้ Ulquiorra สองตัวพร้อมกันอ่ะ
โอ้ หวัดดีนะอุนเตอร์
ก็แบบเป็นกูต่อยเป็นกูต่อย ยี
เหี้ย
ได้แล้วนะ
เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่กูสุ่มไปแล้วใช่ไหม
จริง ไอ้เหี้ย โคตรเน่า
โอ้ไอ้เหี้ยเน่ายิ่หาย
เน่าใน
ห่าแล้วห่าแล้วไอ้เหี้ยห่าแล้ว
แย่ผมเน่าเกินไปพี่หมามือมึงอ่ะ
จะการันตีแล้วไอ้เหี้ยจะการันตีแล้ว
นี่ใกล้ถึงการันตีแล้วตอนเนี้ยโคตรเวอร์โคตรอันตราย
อีกครั้งหรือสองอีกสองมันตีหรืออีกมันตีเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยการันตีแล้ว
มา แล้วถ้าเกิดมันไม่การันตีอะการันตีไม่มีจริงอะใช่ไหม
กูร้องไห้เลยจะมือมึงขนาดนี้นะเพื่อนนะ
เนี่ยอีกมันตีเนี่ยอีกมันตีนี่อีกมันตีนี่
จะมาตีนี้นะ
เออมันตีนี่น่าจะการันตีแล้วแหละ
แม่งของฟูพอดี
หนึ่งหรือสองนั่นแหละพวกกูต้องเหลือ 4,000 กว่า
หนึ่งเออ หนึ่งหรือสองอะประมาณนั้นแหละ
โคตรอันตรายเลย
<laughs>
รู้ไหมกูต้องเหลือ 4,000 เป๊ะอะ
พึบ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 ทำเวลาเอาแค่นี้พอ
น่าจะต้องเหลือ4,000เป๊ะว่ะตอง
ก็แล้ว ชิว
น่าจะอีกประมาณสักสองมันตีว่ะ
มา
เพราะเอออีกประมาณสามมันตีถ้ารวมอันนี้ด้วย การันตีอะ
เดี๋ยวรู้เลย ต้องชื่อต้องขึ้นแล้วป่ะไอ้เหี้ย ไม่เกลือจัด เกลือจริง
เนี่ยมึงไปรอดดูชื่อมันเลยไม่ขึ้นให้เลยแล้วไง
เออ ฮึบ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  ที่ไงเหลือ3,000 แล้วยังไม่ออกอ่ะ
เนี่ยครับ อีกหนึ่งมันตีเนี่ย
นี่ครบแล้วครบแล้ว
การันตีแล้วเนี่ยการันตีแล้วการันตีแล้ว
อ้าวเหี้ยมึงเอาสุดกะมึงเอาสุดโอเค
<laughs> การันตีการันตีไงมึง
เฮ้ยเอา
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้ว ซึ่งก็มาดูที่ stat ของ Ulquiorra เลเวล1นะพี่ก็วางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตัวของพี่เนี่ยยังไม่ได้ EVO นะ เดี๋ยวถ้าเกิด EVO พี่ก็จะรีบมาทำให้นะ ซึ่ง stat แรกเนี่ยก็คือโจมตี 79 แล้วก็ตี 8 วินะ แล้วก็ระยะ 18 ซึ่งก็ถือว่า น้อยนะ น้อยในสำหรับพี่คิดว่าน้อยนะ เดี๋ยวเราไปดู อัปเกรดที่1ปึ๊บ200 อัปเกรดที่ 2 ก็เป็น 300 ส่วนอัปเกรดที่ 4 เปลี่ยนท่าเป็นเอสปาดาวิววินหรือเปล่า ไม่เป็นไร 5,000ปึ๊บ โอ้ยจะเป็นการพุ่งไปฟันก็ถือว่า วงก็ค่อนข้างโอเคนะ อยู่ระดับ ปานกลางไปค่อนข้างแย่เลยนะสำหรับพี่นะความรู้สึกพี่แต่ว่าถ้าเกิดมันอีโวอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะ ก็ไหนลองอัพขั้นถัดไปปึ๊บ600 โอเคได้ท่ากินเซโลมาแล้วนะ อยู่ที่ขั้น 5 ไปขั้น 6ปึ๊บ นี่น่าจะเป็นการเปลี่ยนการโจมตี ครั้งสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็อัพขั้น 7 ไป คือ max แล้ว ซึ่งดูวงของมันสิ ดูวงของมัน ตี 6ระยะ 26 มัน ก็ เรียกว่าเป็นวงที่ค่อนข้างแย่นะสำหรับตัว 6 ดาวที่ยังไม่ EVO นะ แต่ว่าข้อดีของมันเลยนะพี่ในส่วนตัวที่พี่คิดว่ามันตีประมาณ 3 ฮิตนะ ก็เอาไว้ละลายพวกเกราะ พวกที่มีเกราะนะ ก็น่าจะสบายสบายเลยแหละ ก็นี่แหละ Ulquiorra นะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูต่อว่ามันใช้อะไร EVO นะจ๊ะ แล้วเจอกัน โอเคมาดูของ EVO กันเถอะนะ ซึ่ง Ulquiorra เนี่ยก็ใช้เป็นหอกนะ 2 ชิ้นก็คือหอก Spirit Spear นะ ซึ่งตัวของทำก็น้อยอยู่นะ ใช้แค่ 2 ชิ้นแล้วก็เป็นไอเทมที่เราได้จาก ด่านของบีดนะก็ 40 นะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนี่เลย กดดูอ๋อกด EVO มา นี่ไง ใช้แค่ 40 นะ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ แล้วก็เพิ่ม 40%นะถือว่าเยอะมาก แล้วก็เปลี่ยนร่างด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะรีบไปฟาร์ม มาให้แล้วก็ EVO แล้วก็มารีวิวให้น้องๆดูนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็พี่มี Discord ของตัวเองสามารถเข้ากันได้นะ ส่วนนี้ผมบอมบี้ AKB ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ